แต่มันมันสีสีแล้ว มันยังไม่เข้มอีกหน่อยหน่อยเหรอฮะคือตาชอบเจอปัญหาตลับคุชชั่นที่ปิดไม่ปิด ปิดแล้วไม่ล็อก ผิวไม่ดีรูขุมขนกว้างทาปุ๊บหน้าดู หน้าดูเมือก เอาจริงๆ แล้วก็หน้าตาก็จะละม้ายคล้ายอยู่นิดนึง ตัวเนี้ยค่อนข้างแข็งนิดนึง เวลากดต้องใช้น้ำหนัก และอันดับหนึ่งเขาครองแชมป์ร่วมกันก็คือ
Let's go. If you wanna be loved, just be yourself.
กลับมาอีกแล้วจ้ากับรวมคุชชั่นปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะคะ แต่กระแสคุชชั่นก็ยังมาแรงแรงดีไม่มีตกนะคะ ดิฉันก็ทำรวมคุชชั่นต่อไปเลยยาวๆ เพราะว่าดิฉันก็ซื้อฉ่ำคำหอมนะจ๊ะ วันนี้มากันหลากหลายแบรนด์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไทย แล้วก็แบรนด์ไทย แล้วก็แบรนด์อะไรสักอย่างที่ไม่ใช่ไทย แต่น่าจะเป็นเอเชีย อ่ะก่อนอื่นกดไลค์วิดีโอให้พี่ตาหน่อยนะคะทุกคน ใครติดตามทาง Facebook กดไลค์เพจให้ด้วยนะจ๊ะ ใครติดตามทาง YouTube ก็กด follow กด subscribe ช่องพี่ตาด้วยนะจ๊ะ ตัวแรกนะคะ ตัวนี้เลยคนขอเยอะมากแล้วในที่สุดดิฉันก็ได้ลองได้ใช้แล้วรู้สึกว่ามีความจึ้งใจ แล้วก็ถ้าใครติดตามกันมากับพวกรวมไอเทมต่างๆเนี่ยจะมีเกณฑ์การให้คะแนน แล้วก็พอถึงนะตอนนี้แล้วเกณฑ์การให้คะแนนมันเริ่มละเอียดมากขึ้นเรื่อยๆนะคะอ่ะเข้าเรื่องเลย Happy Sunday หมวดแรก ความปกปิดตัวนี้ตาให้ไปเลย ห้า เต็ม ห้า ปกปิดจึ้ง ปกปิดจังประหนึ่งใช้รองพื้น ปกปิดจนบางทีรู้สึกว่าแอบเยอะไปนิดนึงหรือเปล่า อันนี้ต้องบอกว่าเขาปกปิดแบบ full coverage นะ ถ้าใครอยากได้เบาๆ ไอตาแนะนำ อันนี้เป็นเทคนิคของดิฉันในวันเบาๆ ดิฉันก็แตะใช่ไหมแล้วดิฉันก็มาแตะๆตรงนี้นิดนึง บางคนอาจจะแบบรู้สึกว่ามันเปลืองเปล่าแม่ มันก็ไปติดตรงนี้ แต่เอางี้นะหนู ถ้ามันจะเปลืองไปสักเสี้ยวหนึ่ง แต่ถ้าหนูไม่แตะแล้วหนูโบ๊ะไปบนหน้ามันตึบ แล้วถ้ามันไม่สวยอะวันนั้นทั้งวันหนูไม่สวยเลยนะคะ พี่ยอมที่จะเปลืองไปเสี้ยวหนึ่งดีกว่าหน้าไม่สวย เออเอางี้
ไม่สวยอย่ามาโทษแม่
ไม่ เออไม่สวยอย่ามาโทษกันนะคะ อันนี้ขนาดบอกเทคนิคเรานิดนึง เพราะว่าเวลาเราใช้อะไรเราต้องรู้ว่าเนื้อเขาเป็นแบบไหน เราจะต้องใช้แบบไหนสไตล์ไหน เราต้องเข้าใจเขาให้มากที่สุด ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวที่ถามว่าปกปิดก็คือ full coverage เลย แต่ถามว่าถ้าใครแบบไม่ได้ชอบปกปิดมากอ่ะ ก็ใช้แบบนี้แต่แต่ออกนิดนึงหรือว่าไม่ต้องไปกดลึกมากค่ะ Finish ผิวตัวนี้ให้ สี่ เต็ม ห้า เลย Finish ผิวสวยมาก แต่อย่างที่บอกคือเขาจะมีความปกปิดหน่อย เพราะฉะนั้นบางทีตารู้สึกว่ามัน Finish ผิวสวยแหละ แต่ว่ามันเบาได้เบา เบากว่านี้อีกหน่อยก็ได้นะคะ ความติดทนตัวนี้ให้ ห้า เต็ม ห้า เลยจ้ะ คุมมันได้ปานกลางถึงขั้นดี แต่เป็นคนหน้ามันมาก ออกไป แต่กลับบ้านมาก็คือหน้ามันแหละ แต่ว่ามันยังติดอยู่บนหน้า มันไม่บ้วนออกมา มันไม่ มันไม่ลอยลอยหยือหยือออกมา ผิวเรามีความมันปกติ แต่หน้าดูเป็นเหมือนผิวที่สวยขึ้น เพราะหน้ามันมีความมันความวาว ยิ่งดูฉ่ำขึ้นมาซะอย่างนั้นนะคะ แต่ก็แอบหักไปแค่นิดนึง รู้สึกว่าสามารถคุมมันได้มากกว่านี้ ความเบาสบายผิวให้ สามจุดห้า นะคะ อย่างที่บอกไปด้วยความที่เนื้อเขาจะทึบนิดนึง มันก็เลยจะไม่ได้เบาสบายผิวมาก ถ้าเทียบกับคุชชั่นตัวอื่นๆที่เนื้อเขาเบากว่านี้ แต่ทางนี้ทางนั้นมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียเนาะ ถ้าใครผิวมันๆหรือว่าอยากได้ปกปิดมากตัวนี้ก็ตอบโจทย์ แต่แต่ว่ามันก็ยังมีแบบน้ำหนักบนผิวนิดนึงก็เลยให้ สามจุดห้า ค่ะ สีตัวนี้ให้ สี่จุดห้า เต็ม ห้า เลย ให้เกือบเต็มได้คะแนนสูงมาก เขามีทั้งหมดถ้าจะไม่ผิดสี่สี ไอตาก็ใช้เบอร์สี่เลย แล้วก็เบอร์สี่เนี่ยค่อนข้างเข้ากับผิวไอตา เหมือนจะขาวกว่าผิวไอตาไปแค่จิ๊ดเดียวไม่ถึงเฉด น่าจะแค่ครึ่งเฉด ก็ถือว่าทำมาได้ดี แต่ว่าเบอร์สี่ก็ยังขาวกว่าผิวไปอีกนิดนึง ก็แอบแบบอืมเพราะว่าปกติเขาทำแค่สามสี แล้วเบอร์สามขาวกว่าผิวเรา เราก็ยังแบบโอเคพอเข้าใจได้ แต่มันมันสีสีแล้ว มันยังไม่เข้มอีกหน่อยหน่อยเหรอฮะแต่ว่าโทนสีทำออกมาได้ดีนะ มีความแบบเข้ากับผิวคนไทย มันไม่เหลืองเกิน ไม่เทา ไม่เขียวเกิน ไม่ส้มเกิน มันนัวๆกำลังดี แพ็กเกจเนี่ยนะคะตาให้ไปเลย ห้า เต็ม ห้า อย่างเรื่องแรกเลยคือเรื่องความสวยงาม สวยงามจริง น่ารัก ตรงนี้มันดูแบบสีสันน่ารัก แต่มันก็เป็นสีสันที่มันไม่ฉูดฉาดเกิน แล้วก็ตัวคุชชั่นเนี่ยมันจะเป็นตลับใส ซึ่งปกติอะถ้าเกิดใครใช้เครื่องสำอางของ Happy Sunday อะลายมันจะเต็มไปหมด มันจะแบบถมแบบถมไม่เหลือที่ว่างเลยอะไรอย่างเงี้ย เราก็มองว่าเออมันน่ารักสดใส แต่ว่าพอมันถมไอตารู้สึกว่าไอตาไม่ได้ชอบความถมขนาดนั้น แต่พอเขาออกแพ็กเกจคุชชั่นมา เฮ้ย ตรงนี้มันมีลาย แต่ตรงนี้มันว่าง และตรงนี้มันมีลายหน่อยๆ มันเหมือนมันเป็นจังหวะที่ดี มันเออ มันมีจุดแน่น มีจุดว่างให้มันได้พักสายตา แล้วตัวตลับคุชชั่นเนี่ยตารู้สึกว่าเขาแข็งแรงดี คือตาชอบเจอปัญหาตลับคุชชั่นที่ปิดไม่ปิด ปิดแล้วไม่ล็อก ปิดแล้วเหมือนมันแบบแง้มนิดๆแล้วเราไม่รู้ตัวรู้ตัวอีกทีคุชชั่นฉันแห้งหายไปแล้วนะคะ ก็ชอบพับก็น่ารักดี แต่ว่ารู้สึกว่าถ้าพับมันอ่อนได้มากกว่านี้ก็จะดี แต่ก็ไม่ติดไม่เป็นไร ไม่ได้มองว่าเป็นปัญหามากขนาดนั้นค่ะ โดยรวมคือชอบนะ ตัวนี้เขาขายอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ซึ่งแต่ว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างสูงกับคุชชั่นในแบรนด์ไทย Drugstore ในในหมวดราคาหลักร้อย ราคาก็เลยได้ไปที่ สาม เต็ม ห้า คะแนนค่ะ ตัวนี้เต็ม ห้า คะแนนได้คะแนนรวมไป สี่จุดหนึ่งสี่ คะแนนค่ะ ต่อมานะคะเป็นตัวนี้เลย BK Acne ค่ะ พวกเธอยังจำแบรนด์นี้ได้ใช่ไหม ที่เป็นแบรนด์แบบเกี่ยวกับเครื่องสำอางสกินแคร์คนเป็นสิวตอนนี้เขามีคุชชั่นแล้ว แล้วก็หน้าตาก็จะละไม้คล้ายอยู่นิดนึง เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงแพ็กเกจกันทีหลังนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยไอตาได้ลองแล้วไอตาก็รู้สึกว่ามีความประทับในฐานะที่เป็นคนหน้ามันแล้วใช้คุชชั่นเนี่ยไม่ค่อยรอดเวลาใช้คุชชั่นก็ต้องแบบเซ็ตแป้งฝุ่นอะไรอย่างนี้ตลอดก็รอดบ้างไม่รอดบ้างแล้วตามเวรตามกรรมแต่ตัวนี้เป็นคุชชั่นสำหรับคนผิวมันที่ รอดใครผิวมันมาฟังใกล้ๆเลยค่ะ ตัวนี้ความปกปิดไอตาให้ สี่เต็มห้าคะแนนนะคะ จริงๆอ่ะเขาปกปิดอยู่ที่ปานกลางแล้วก็บิวได้ แต่ตารู้สึกว่าเขาเป็นความปกปิดที่มันปกปิดได้ประมาณหนึ่ง มันไม่ได้ตึบมาก แต่ให้งานผิวที่สวย แต่มันสามารถปกปิดมากกว่านี้อีกหน่อยก็ได้นะ ก็เลยหักไปหนึ่งคะแนน แต่ว่าถ้าใครชอบงานผิวที่มันไม่ต้องแบบทึบมากอะตัวนี้ก็จะตอบโจทย์ค่ะ finish ผิวเอาไปเลย ห้า เต็ม ห้า เพราะตัวนี้ finish ผิวสวยมาก ผิวไอตาจำไม่ได้ว่าเขาเรียกว่าอะไร มันเหมือนแบบมันเป็น matte แต่มันกึ่งกึ่ง matte คือมันคุมมัน แต่ว่าพอทาลงไปเกลี่ยปุ๊บ มันดูเหมือนผิวดูเป็นฉ่ำๆหน่อยๆ แต่มันก็ไม่ได้ฉ่ำเกิน ไม่ได้วาวเกิน แล้วก็ finish ผิวดูเป็นผิวธรรมชาติ มันดูไม่ทึบ มันดูไม่เป็นแบบกึกขึ้นมา มันดูเหมือนแบบกึ่งกึ่งจะโปร่ง แต่มันปกปิดพูดไม่ถูก ชอบ finish ผิวตัวนี้มากก็เลยให้ไปเลยห้าเต็มห้าค่ะสำหรับความติดทนไอตาให้ที่สี่เต็มห้านะคะ ส่วนตัวไอตาว่าติดทนค่อนข้างดีเลย แล้วก็คุมมันดีด้วย อันเนี้ยแนะนำเลยว่าถ้าใครผิวมันนะใช้ตัวเนี้ย work มาก แต่ถ้าใครผิวแห้งไอตาไม่แน่ใจ แล้วก็ไม่ชัวร์อาจจะไปดูรีวิวของบล็อกเกอร์ท่านอื่น หรือว่า creator ท่านอื่นที่เป็นคนผิวแห้ง แต่ว่าไอตาแอบหักไปหนึ่งคะแนน เพราะรู้สึกว่าบางครั้งมันจะมีตามซอกจมูกที่มันมีหลุดบ้าง แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาค่อนข้างประทับใจในเรื่องของความแบบติดทน แล้วก็คุมมันของมันที่มันเกาะผิวได้โอเคอาจจะมีตามซอกเล็กๆน้อยๆหลุดก็เออนิดนึง ความเบาสบายผิวตัวเนี้ยเบาสบายผิว ชอบรู้สึกว่าพอเกลี่ยไปบนหน้า finish มันเหมือนแบบจะมีแบบเป็นมิติของผิวเป็นวาวๆนิดหน่อย แต่ว่าเวลาเราลองเอามือมาแตะมันไม่หนักบนหน้า มันค่อนข้างเบามากคือถ้าเทียบใน ห้า ตัวในวิดีโอเนี้ย ตัวนี้รู้สึกว่าเบาสบายผิวที่สุดแล้ว ก็เลยได้คะแนนเต็มไปเลยค่ะ สีเนี่ยไอตาขอหักหนึ่งคะแนนเขาได้ไปสี่เต็มห้า เพราะว่าอยากให้มีสีเข้มกว่านี้หน่อย อันนี้ไอตาเขามีแค่สองสีเองนะ อันนี้ไอตาใช้เป็นสีเข้มของเขา แล้วก็ถ้าเป็นไปได้อยากให้มีเบอร์สามขึ้นมาหน่อย เพราะว่ามันจะได้เข้มขึ้นมาหน่อยเหลืองขึ้นมาหน่อย แต่ว่าไอตาใช้เบอร์สองมันจะขาวกว่าหน้านิดนึง แต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดมาก แต่ถ้าเป็นไปได้เราก็อยากใช้อะไรที่มันแบบตรงผิวอะเนาะ ก็เลยแอบหักคะแนนเขาคะแนนหนึ่งค่ะ ในเรื่องของแพ็กเกจตัวนี้เนี่ยหน้าตาจะจะละไม้คล้ายคลึงแบรนด์เกาหลีแบรนด์หนึ่ง แต่ว่าตัวนี้เขาผลิตที่เกาหลีนะทุกคนไอตาก็เลยรู้สึกว่าแบบโรงงานอาจจะมานำเสนออะไรที่มันแบบขายดีที่นั่นหรือเปล่า แต่ว่าตัวแพ็กเกจตรงเนี้ยมันจะเป็น matte ซึ่งไอตาค่อนข้างมีปัญหากับแพ็กเกจอะไรก็ตามที่เป็น matte เรารู้สึกว่าพอเปิดมาใช้อะมันสวย แต่มันอยู่ไปนานๆแล้วมันดูดความสกปรกเนี่ย คือเราก็ใช้มันบ่อยจริงแหละ เราก็พกจริง แต่ว่าพอมันสกปรกปุ๊บมันเช็ดออกยาก แต่ว่าในส่วนอื่นอะในส่วนที่เป็นพับอะไอตาชอบพับของเขามาก เพราะว่าตรงขีดตรงเนี้ยที่มันเป็นรอยต่ออะค่ะ มันยื่นออกมาไม่เยอะ ถ้าบางแบรนด์ทำออกมายื่นออกมาเยอะอะเวลากดเข้าไปอะมันเป็นขีด มันเป็นรอย แทนที่แตะปุ๊บแล้วมันจะทำให้หน้าเราเนียน มันกลายเป็นว่ายิ่งแตะไอ้ตรงเนี้ยเนียนนะ แต่ตรงเนี้ยเป็นขีดอะไรเงี้ย แต่ตัวเนี้ยทำพับมาได้นุ่ม รู้สึกว่ามีความอ้วนๆหน่อยๆ แล้วก็ไม่ทำให้หน้าเป็นขอบด้วย
หรือเราต้องแอน
แล้วต้องแอนแอนมือเหรอ
เลย
ต้องแบบต้องแบบให้มันแตะได้แค่นี้ให้ขอบมันไม่โดนหน้าเหรอ
ใช่
มันก็ยากเกินไปปะ
เป็นคุชชั่นนางรำเท่านั้นที่ใช้ได้
เออต้องแบบต้องมือต้องแบบฝึกมาอะไรอย่างนี้เหรอ แล้วตัวที่เป็นตะข่ายข้างในเนี่ยฟองน้ำข้างในเขาทำมาเป็นรูปเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไร รังผึ้งมันเก๋ดีแต่ไม่รู้นะว่ามันต่างกับอันอื่นที่มันไม่ได้เป็นรูปยังไง แต่มันรู้สึกว่าเก๋ชอบจึ้งแพ็กเกจเนี่ยก็เลยให้ไปที่สี่เต็มห้าคะแนนค่ะ ตัวนี้ขายอยู่ที่ราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะจ๊ะ ราคาได้ไปที่ สี่เต็มห้าคะแนนค่ะ รวมแล้วน้องเขาได้ไป สี่จุดสองแปด เต็มห้าคะแนนค่ะ ต่อมานะคะตัวนี้ Papa Feel cushion ตัวดังใน TikTok นะคะ ความปกปิดตัวนี้ไม่ปกปิดอะไรเลย ให้ไปสามเต็มห้าจริงๆอยากให้ศูนย์เดี๋ยวแม่พูดแล้วมันจะแรง ก็เลยให้น้อย แต่แต่ว่ามันเป็น cushion งานผิวของคนที่ผิวดีอยู่แล้ว คนที่ไม่ต้องการอะไรเลย ซึ่งจริงๆถ้าผิวดีอยู่แล้ว ฉันก็คงอาจจะไม่ได้ลงงานผิวเยอะไหม แต่ก็นั่นแหละ whatever เราเข้าไม่ถึงตรงนั้น เพราะเราเป็นคนที่ไม่ได้ผิวดีอยู่แล้ว พอแปะแปะแล้วมันรู้สึกว่า เหมือนเดิม แค่เยิ้มขึ้น เหมือนเดิมแค่ขาวขึ้น ป้าป้า feel แต่มัมมี่ไม่ feel ไม่ feel เลย ช็อต feel สุดๆ เออ finish ผิว อ่ะเชื่อมต่อกันเลย finish ผิว ไม่ได้ให้อะไรเลย น้องคนนี้ไม่ได้ให้อะไรเลย วัวกินหญ้าวัวยังบ้ายังได้ไฟเบอร์ แต่น้องคนนี้ไม่ได้อะไรเลย ผิวไม่ดีรูขุมขนกว้างทาปุ๊บ หน้าดู หน้าดูเมือก เอาจริงๆ finish ผิวยาก แต่เด็กคนแบบโอ้ยพี่ตาพูดแรงมาก อันนี้อิงจากผิวเราเนาะ ผิวเราก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น ก็ก็พอไหว แต่ก็แบบรู้สึกว่าใช้อันนี้แล้วทำไมเหมือนมันไปเน้นไปย้ำให้หน้ามันดูเหิบเหิบยังไงไม่รู้อะเอาไปสามเต็มห้านะคะ จะให้ศูนย์ก็กลัวจะแรงเกิน
ต้องไปพิสูจน์กันเอง
ใช่ไปลองกันเองใครใครเออใครลองแล้วดีไม่ดียังไงมาเมาส์มอยนะ
ใครอยากท้าทายระบบ
นี่อ่านคอมเมนต์ตลอดเลย แล้วก็เป็นไปได้ที่ไอตาใช้แล้วมันอย่างหนึ่งคุณใช้แล้วอย่างหนึ่งก็เอามาแชร์กันได้หรือว่าถ้าไอตาใช้ผิดหรืออะไรยังไงก็มาบอกกันได้จ้ะความติดทนตัวนี้ไอตารู้สึกว่าพอออกไปข้างนอกแดดแดดติดทนดี แต่ว่าจริงใจจริงไม่อยากให้ติดทนมาก เพราะว่าขาวมากทาแล้วหน้าวอกน่าเกลียดมาก ออกไปข้างนอกอายคนกลับมากะว่ามันหลุดบ้างเหอะหลุดบ้างหลุดบ้างส่องกระจก ไม่หลุดติดทนเกินแก แต่ว่าไม่คุมมันเลยก็หักไปหนึ่งคะแนนได้ไปสี่เต็มห้าค่ะ ความเบาสบายผิวอ่ะเรื่องนี้ต้องให้ เพราะว่าทาเหมือนทาน้ำเปล่า ทาเหมือนทาแบบน้ำซาวข้าว มันก็เลยจะเบาผิวมาก มันจะไม่ไม่ได้รู้สึกหนักผิวเลย ก็ต้องให้ไปเลยห้าเต็มห้าค่ะ เรื่องสีอ่ะมีมาสองสีเบอร์หนึ่งเข้มเบอร์สองอ่อน ก็เป็นงงๆ แต่เบอร์ที่เข้มแล้วอ่ะคือมันขาวอ่ะยังไม่ยังไม่เท่าไหร่ โอเคเข้าใจคือคนที่ขาวกว่าเรามันมีบนโลกเยอะ แต่มันเป็นขาวโทนเทา undertone เทา undertone ใคร งง ไม่เข้าใจขาวแต่สามารถเหลืองได้นะ ก็เลยให้ไปสามเต็มห้าก็ยังกักๆไว้ถือซะว่าคนที่เขาใช้ได้และใช้ดีมันก็ยังมีก็อย่าไปด่าเยอะเดี๋ยวเเขายกพวกมาด่าเรา แพ็กเกจนะคะตาให้สามเต็มห้าซึ่งจริงๆมันก็ดูสวยดีแต่แต่ว่ามันเหลยๆอ่ะมันเหมือนเหมือนแบรนด์ประมาณเนี้ยช่วงเนี้ยมันจะมีแบรนด์ใน TikTok ที่ประมาณเนี้ยเยอะที่มันจะดูเหมือนกึ่งกึ่ง makeup กึ่งกึ่ง skincare กึ่งกึ่งเวชชะแล้วมันหน้าตาคล้ายๆกันแล้วสติกเกอร์ข้างหลังติดมาก็ไม่เรียบมีฟองอากาศมันก็เลยแอบแบบนิดนึงอะราคาอย่างที่บอกเขาขายอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าได้คะแนนไปเลยห้าเต็มห้าคะแนนเป็นคุชชั่นราคาเบาๆจ้าสำหรับคนที่หน้าดีอยู่แล้วรวมแล้วน้องคนนี้ได้ไป สามจุดเจ็ด เต็มห้าคะแนนค่ะ ตัวถัดมานะคะแบรนด์นี้ ODBO บางคนเนี่ยอ่าน Odbo อะไรก็ว่าไปดิฉันก็เคยอ่าน Odbo แล้วก็เพิ่งมารู้ว่าเขาอ่านว่า ODBO แต่ถ้าเรากลับหัวก็จะเหมือนเป็นอักษรตัวพิมพ์เล็ก โอ คิว พี โอ Okpo นั่นเอง <laughs> สรุปแบรนด์นี่คือแบบกำหมัดแล้วเอากูมามาพูดล้อเล่นเหรออะมาเข้าเรื่องความปกปิดให้สี่เต็มห้าหักไปหนึ่งคะแนนรู้สึกว่าปกปิดกำลังดีเลยปกปิดกำลังสวยแต่ว่ามันสวยได้มากกว่านี้มันกักกักอยู่มันมันมันยังไม่แบบโอ้ ขนาดนี้ finish ผิวให้สี่เต็มห้าก็รู้สึกว่าก็สวยแต่ยังไม่สุดสวยแต่ยังไม่ไม่วู้อาจจะเป็นเพราะเราลองมาเยอะคือจริงช่วงปีที่แล้วก็น่าจะเกิน ยี่สิบสามสิบ อันแล้วปีนี้ก็ยังรออีกมันก็เลยแบบก็ ก็ก็พอสวย
ตอนนี้ทุกแบรนด์จับมือมายืนล้อมเท้าเอวแล้วบอกมึงจะวู้อะไรนะ
เออเออแบบฉันรอเยอะๆแล้วมาตรฐานมันสูงขึ้นเรื่อยๆไงแต่มันมีอยู่จริงแบรนด์ที่มันทำให้เราแบบว้าวอะไรมันมีอยู่จริงอันนี้เราก็เลยแบบแล้วด้วยความที่มันแอบมีกระแสมันแอบมีรีวิวว่าจึ้งเราก็เลยคาดหวังแต่มันก็ก็ก็ดีแต่ก็ขอหักไว้หนึ่งคะแนนความติดทนเอาไปสามเต็มห้าพอเพราะว่าติดไม่ค่อยทนระหว่างวันมันบ้วนออกมามัน เข้าคือคือเข้าใจใช่ไหมว่ามันบ้วนอะเหมือนผิวมันไม่กิน cushion อะเหมือนผิวมันขย้อนมัน ออกมามันหยืออะเออพูดตรงๆมันหยือแหละความเบาสบายผิวก็ให้ไปสามเต็มห้ามันไม่ได้เบามากขนาดว่ามันไม่ได้ปกปิดตึบสุดนะอย่างแบบ Happy Sunday ตึบกว่าแต่มันยังรู้สึกว่าเบาเบากว่านิดนึงแต่อันนี้ก็ อืมพูดไม่ถูกเศร้าเลยอะ นี่อาการรีวิวของที่ไม่ค่อยชอบเป็นอย่างนี้นี่เองใช่ไหมเวลาที่เรารีวิวของที่ชอบนี่คือบูดบูดได้ตอนนี้คือแบบ เรื่องสีก็ให้ไปสามเต็มห้าเพราะว่ามีสามสีแต่ว่าคือไอ้ถ้าสีมันแบบขาวกับผิวไอตาเข้าใจแต่ undertone มันไม่ได้มันมันติดเทานิดนิดนึงแต่มันก็เกือบได้แล้วนะแต่มันรู้สึกว่ามันน่าจะทำได้มากกว่านี้ด้วยความที่มันเป็นแบรนด์ไทยที่แบบอาจารย์คิดว่าเขาน่าจะทำได้มากได้ดีมากกว่านี้เศร้าอะแบรนด์มาได้ยินคงต้องเสียใจแน่เลยอะ แพ็กเกจ ยุคนี้สมัยนี้แล้วเนาะเขาออก cushion มา เขาก็สู้กันด้วยเนื้อด้วยแพ็กเกจหรืออะไรมันได้เท่านี้ แต่เหมือนว่าเขามีสติกเกอร์มาให้ติดปะถ้าจำไม่ผิดหรือว่าไอตาไปเห็นรูปที่คนเขาหาสติกเกอร์มาเองจำไม่ได้แต่มันแบบมันทำได้ในวันนี้แล้วพับเนี่ย มีความแข็ง แล้วก็ขอบเนี่ยมีความคมขอบอย่างเงี้ยกดเข้าไปเป็นเส้นกดเข้าไปเป็นขอบปวดหัวเลย ไม่รู้ยังไงต่ออ่ะถึงไหนแหละราคาตัวนี้ค่ะอยู่ที่สามร้อยแปดสิบเก้าบาทยังอยู่ในหมวดที่ไอตาให้ห้าเต็มห้าอยู่แต่หลังจากการใช้ไอตารู้สึกว่าราคามันสูงไปนิดนึงรวมแล้วน้องคนนี้ได้ไป สามจุดห้าเจ็ด เต็มห้าคะแนนค่ะ หมดพลังแล้วเดี๋ยวๆอย่าเพิ่งหมดพลัง ตัวสุดท้ายมา ห้ามอ่อมอย่าอ่อมอย่าอ่อมอย่าอ่อมสู้ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายใครที่รออยู่ตัวนี้นั่นเองกับ Supermom ค่ะ อ่ะตัวนี้กระแสแรงเมาส์มอยได้แล้วก็ค่อนข้างประทับค่อนข้างจึ้งใจเจ๊จับใจจูอยู่เหมือนกันความปกปิดไอตาให้ที่ สี่จุดห้า เต็มห้า มันไม่ได้ปกปิดแบบ full coverage มากแต่ว่าจริงๆเนี่ยได้ สี่จุดห้า เต็มห้าเนี่ยถ้าแบบอุ๊ยทำไมไม่ได้เต็มอ่ะแม่อะไรเงี้ยก็ยังกักกักคะแนนไปนิดนึงแต่จริงๆอ่ะชอบความปกปิดของตัวนี้มากเพราะว่ารู้สึกว่าปกปิดได้ปานกลางถึงแบบเกือบสูงเลยบิวได้แล้วก็เก็บรอยเล็กๆน้อยๆได้ดีสวยงานผิวสวยให้เกือบเต็มเลย finish ผิวจับใจจูจึ้งใจเจ ให้ไปเลยห้าเต็มห้า finish ผิวสวยทดลองแล้วไม่ว่าจะกับพับเขาไม่ว่าจะกับพับอื่นไม่ว่าจะกับแปรงอะไรก็คือสวยใช้ยังไงก็คือสวยหลับตาทาก็ยังสวยก็เลยแบบชอบ finish ผิวของตัวนี้มันเป็นความนัวๆแต่ว่า finish ผิวเนี่ยมันจะแบบเหมือนกึ่งกึ่ง matte นิดนึงก็ไม่แน่ใจว่าถ้าใครไม่ได้ชอบ finish ผิวที่มันออก matte จะชอบไหมแต่ว่ามันเป็น matte ที่เหมือนมันดู silky silky หน่อยๆกำมะหยี่หน่อยๆไอตาชอบความติดทนไอตาให้ สี่จุดห้า เต็มห้าเลยจริงๆไอตาชอบตัวนี้มากเราก็รู้สึกว่าเขาติดทนเลยแต่ว่าอาจจะมีแบบเวลาที่ไอตาหน้ามันแล้วแต่ซับๆมันก็จะมีหลุดออกมาบ้างแต่ก็ไม่ได้ไป blame เขามากนะให้เกือบเต็มเลยเพราะว่าเป็นมันเป็นธรรมดามากที่เราเป็นคนหน้ามันน้ำมันมันดุนออกมาถ้ามันไม่ได้บ้วนมากอะแต่เวลาเราซับอะมันจะติดทิชชู่บ้างอยู่แล้วความเบาสบายผิวอันนี้ให้สี่เต็มห้าค่ะแอบกักคะแนนไว้นิดนึงแต่จริงๆค่อนข้างเบาสบายผิวเลยแต่ก็อาจจะเทียบไม่ได้กับพวก cushion ที่สำหรับบางๆไปเลย cushion ที่ไม่ปกปิดที่งานผิวอันนั้นก็จะเบามากกว่าแต่อันนี้ก็ถือว่าเยี่ยมในเรื่องสีให้ที่สี่เต็มห้าถูกหักไปหนึ่งคะแนนเพราะว่ารู้สึกว่าเบอร์สองกับเบอร์สามสีโดดนิดนึงเหมือนแป้งเขาอะทำสีโดดประหลาด แต่โชคดีที่เบอร์สามไอตาใช้ได้เข้มกว่าผิวจริงไอตาไปแค่นิดนึงแต่ไม่ติดเพราะว่าไอตาเป็นคนที่หน้าขาวแล้วคอเข้มกว่าเพราะเราลงสกินแคร์หน้าเยอะแล้วหน้าแม่งชอบขาวซิงแต่ตัวเนี้ยสีมันเข้มเท่าคอพอทาลงไปปุ๊บอ่ะมันทำให้หน้ากับคอเท่ากันเออโอเคไม่หมายเลยว่าบางคนมีปัญหาเช่นแบบหนูหน้าขาวกว่าคอหนูจะเลือกรองพื้นที่สีเท่าหน้าดีไหมเพราะสีเท่าหน้ามันทำให้หน้าดูวอกคอดูดำส่วนตัวไอตานะอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวไอตาจะเลือกสีที่มันเท่าคอถ้าปาดลงหน้าไปเนี่ยมันอาจจะเข้มกว่าหน้าจริงนิดหน่อยไม่เป็นไรแต่ให้มันดูภาพรวมมันเท่ากันมันไม่มีส่วนไหนขาวไปกว่ากันเพราะว่ามันไม่มีใครรู้ว่าเราเช็ดหน้าออกมาแล้วมันขาวอะไรเงี้ยนอกจากแฟนเราเองหรือตัวเราเองก็เลยเรื่องสีแอบหักไปนิดนึงเพราะสีแอบโดดแพ็กเกจชอบจึ้งใจ Supermom ปี สองพันยี่สิบสามมาเนี้ย comeback stage ได้ดีมากเหมือนเป็นคนละคนทุกๆอย่างคุณภาพอย่างนี้ราคาอย่างอย่างเจ็บ ราคาอย่างเจ็บนิดนึงเออแต่แต่แต่เขากลับมาฟอร์มดีมากนะแพ็กเกจตัวนี้มาถึงเปิดบอกจึ้งใจโลโก้ใหม่ตัว S ในดอกไม้จึ้งใจข้างหลังสติกเกอร์สติกเกอร์ทำมา match จึ้งใจความแพ็กเกจดูไม่กองแกงจึ้งใจตรงนี้โลโก้จึ้งใจคาริบินดูใหญ่ดูไม่ขาดง่ายจึ้งใจชนีเรามันซื้อของ emotion ด้วย emotion เนาะมันซื้อของด้วยอารมณ์นะถ้ามันรู้สึกว่าโอ้มัน touch มัน touch เราก็ให้คะแนนแต่ว่าอยากพูดถึงนิดนึงได้ปะแต่ไม่หักคะแนนนะแต่พูดถึงนิดนึงตัวเนี้ยค่อนข้างแข็งนิดนึงเวลากดต้องใช้น้ำหนักแต่ว่าไม่ใช่ว่าเนื้อคุชชั่นมันแห้งหรือมันน้อยนะมันอาจจะอยู่ข้างล่างอะแต่ว่าไอ้เนี้ยแข็งถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นๆแบรนด์อื่นๆไอ้ตรงนี้มันจะนุ่มๆกดจุกนึงมันก็ปรุดออกมาแหละราคาตัวนี้ขายอยู่ที่เจ็ดเก้าเก้าบอกเลยว่าเจ็บกระเป๋าตั้งแต่ Supermom comeback stage เนี่ยเขามาอย่างอย่างจึ้งแต่ว่ามันก็เป็นราคาที่สูงกว่าพวกแบรนด์ราคาเบาๆแต่ก็ไม่ได้สูงเท่า counter brand ไม่ได้สูงเท่าพวก Sephora มันก็เป็นความกลางๆเป็นความที่ซื้อได้แต่ต้องคิดเยอะๆซื้อได้แต่ต้องเก็บตังค์นิดนึงซื้อได้แต่ต้องดูรีวิวเยอะๆแต่ว่าส่วนตัวตาชอบเนื้อตัวนี้มากอาจจะมีแค่เรื่องสีที่โดดๆนิดนึงแล้วก็เรื่องราคาที่จึ้งๆอยู่นิดนึงแต่ถ้าใครที่ดูรีวิวแล้วรู้สึกว่าต้องโดนต้องมีก็ซื้อเลยประทับแน่นอนราคาตาให้ที่สามเต็มห้าคะแนนค่ะรวมแล้วน้องคนนี้ได้ไป สี่จุดสองแปด เต็มห้าคะแนนค่ะ มาค่ะเรามารวมคะแนนกันวิดีโอนี้เนี่ยปกติเราจะเลือก top three ใช่ไหมแต่พอดีว่าไอ้ที่ได้ที่หนึ่งมันคะแนนเท่ากันสองตัวไอ้ตัวที่รองลงมามันก็เลยมีหนึ่งตัวแล้วเราจะไม่มีอันดับสามมันจะเป็นอันดับสองงั้นเราเริ่มกันที่อันดับสองก่อนค่ะอันดับสองได้ไปที่น้อง Happy Sunday ค่ะ สี่จุดหนึ่งสี่ เต็มห้าคะแนนค่ะ น้องก็คือเป็นสายปกปิดนะคะใครชอบแบบปกปิดรอยเยอะๆจัดไปและอันดับหนึ่งเขาครองแชมป์ร่วมกันก็คือน้อง BK Acne และ Supermom ค่ะตัวนี้ได้คะแนนเท่ากันไปที่ สี่จุดสองแปด เต็มห้าคะแนนค่ะ ก็เป็นตัวที่ love love นะคะโรคหัวใจกำเริบ love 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 นิดนึงชอบ finish ผิวทั้งสองอันเลยนะคะ แต่ก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันก็ลองเอาไปพิจารณากันดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรวมคุชชั่นที่ตารวบรวมมาใน อี พี นี้จำได้ว่า อี พี ก่อนตั้งชื่อว่ารวมคุชชั่นแบรนด์ไทย แต่รีวิวไปอ๋อมีบางอันไม่ไทย เออเลิกแบรนด์ไทยแล้วไม่ต้องมาเคลมเอาไปรวมคุชชั่นพอสั้นๆ แล้วก็มาดูกันเอาเองอันไหนไทยไหนหลังไหนอะไรก็เออมาดู อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของไอตาเนาะอิงจากผิวไอตาซึ่งไอตาเป็นคนที่ผิวมันมากมีรูขุมขนมีรอยสิวอะไรอย่างเงี้ยก็ปกติถ้าเกิดใครแบบโทนผิวใกล้ๆกันสภาพผิวใกล้ๆกันก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนนะคะก่อนไปดิฉันก็อยากให้ทุกคนกดหัวใจหน่อยนะกดหัวใจหน่อยกด ให้หน่อยนะคะวันนี้ไปละบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
If you wanna be loved, just be yourself.
จริงๆวิดีโอนี้เนี่ยดีมากนะจริงๆต้องต้องกดไลค์วิดีโอนี้ด้วยนะอืมจริงๆโอ้
จริงๆ
อืมอืมอืม